สวัสดีค่ะ พบกับหนังดีซีรีส์ต้องดู Channel อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาขอรีวิวหนังดีในตำนานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันกับเรื่อง Julie and Julia ปรุงรักให้ครบรสหนังดีในปี สองพันเจ็ด นั่นเอง เริ่มเรื่องย้อนไปในอดีตของจูเลียชาวนำแสดงโดยเมอริล สตรีป จูเลียชาวสาวอเมริกัน ถ่ายทอดเนื้อเรื่องตอนเธออายุราว สี่สิบ กว่าๆ เธอเป็นคนอเมริกันแต่ต้องย้ายไปอยู่กับสามีเธอที่ฝรั่งเศส เธอค่อนข้างมีฐานะ มีสังคม ในวันว่างระหว่างสามีเธอออกไปทำงานนั้น เธอจึงคิดหาอะไรทำ จึงทำให้เธอได้เข้าสู่โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดัง นั่นก็คือ Le Cordon Bleu France นั่นเอง เรื่องราวตั้งแต่ช่วงที่เธอเริ่มเรียนทำอาหาร ชีวิตคนอเมริกันในปารีส จนกระทั่งเธอเขียนหนังสือทำอาหารเล่มแรก และได้ตีแผ่เพื่อชาวอเมริกันที่รักการทำอาหารฝรั่งเศสทุกคน จนทำให้สาวคนหนึ่งต้องตกหลุมรักในหนังสือเล่มนี้ เรื่องราวของจูลี่โพเวล สาวอเมริกันวัย สามสิบ กว่าๆ นำแสดงโดยแอมมี่ อดัม ทุกคนจะรู้จักเธอจากการแสดงเรื่องนี้ จูลี่ เธออาศัยอยู่ในอเมริกา แต่ต้องย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสในปี สองพันสอง พร้อมกับสามีของเธอ บ้านที่เธอย้ายไปอยู่นั้นไม่ได้ใหญ่โต แต่เธอก็มีความสุข เพราะเธอมีสามีที่น่ารักและอบอุ่นคอยให้กำลังใจเธอเสมอ จูลี่ พนักงานประกันคอยรับสายโทรศัพท์ที่ต้องโดนต่อว่าจากลูกค้าทุกวัน จนวันหนึ่งเธอจึงคิดหาอะไรทำ โดยการเขียนบล็อกในอินเทอร์เน็ต แล้วบล็อกที่เธอเขียนก็คือตำราทำอาหารจากจูเลียนั่นเองจูลี่ตัดสินใจทำบล็อกจากการเริ่มทำอาหารทุกเมนูในหนังสือของจูเลียทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมนู และเขาเริ่มทำในหนึ่งปี ใช้เวลาทำ สามร้อยหกสิบห้า วัน เรื่องราวทั้งหมดของหญิงสาวสองคนที่อายุต่างกันเกือบ สี่สิบ ปี ไม่เคยพบเจอกันเลยแม้สักครั้ง แต่ตีแผ่ความคลั่งไคล้ในตัวละครได้อย่างอบอุ่น เรียกง่ายๆว่าจูลี่เป็นติ่งของจูเลียนั่นเอง ทุกครั้งที่เธอทำอาหาร เธอจะรู้สึกเหมือนจูเลียมาอยู่ใกล้ๆเธอ หนังเรื่องนี้ปรุงออกมาได้กลมกล่อมเลยทีเดียว แอดมินขอแนะนำให้ไปดูกัน แล้วพวกคุณจะหลงรักพวกเธอ แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหนังดีซีรีส์ต้องดูกันด้วยนะคะ